สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะอยู่กับผมเหมือนเก่าแล้วครับบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการอัดบั้งไฟให้มัน เฮ็ดจะได้ให้มันอัดเสมอกันเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่เนาะครับวิธีการอัดจะได้มันเสมอกันเนาะครับเนาะ ให้ความยาวมันซ้ำกันเนาะครับนี่ เฮาสิวัด จากหัวบล็อกเนาะครับ วัดจากหัวบล็อกสุดท้ายเนาะนี่ แล้วก็มาวัดมานี่เนาะเฮาสิเอายาวจากเส้นเนาะครับเนาะ แต่ผมอัด40ผมสิวัดให้มันฮอด38ขีดไว้นี่เนาะ38เส้นอยู่ประมาณนี้นี่เส้นสีขาวนี่เนาะ แล้วเฮาสิเอาสากตัวนี้เป็นระดับเนาะนี่สากตัวนี้เป็นระดับ ให้มันมาถือบนนี้เส้น38เส้นเนาะ ว่ากี่เท่าผมใส่ครึ่งเส้นเนาะ แล้วก็เถื่อนผมมันเส้นหาเนาะครับเป็น2เส้นพอดีเฮาสิอัด38ให้เป็น40พอดีเนาะ40เส้น นี่ คือว่านี่ผมขีดมาเกือบว่าแล้วก็ ขีดตัวนี้เนาะขีดตัวนี้แล้วก็เอาสากตัวนี้ให้มันเสมอกับเส้นเนาะแล้วก็เฮาสีแนมจากปลายทอตัวนี้เนาะครับ ให้มาเสมอกับเส้นสีขาวที่เฮาขีดไว้ตัวนี้มันเหลืออีกยังบ่ทันเสมอเด้อ เหลืออีกประมาณ2สัตว์เนาะครับเนาะมาอัดพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวจะอัดให้เบิ่งเนาะครับ จอกขี้เกียจก่อนเนาะครับเนาะ อัดให้มันเสมอกัน <coughs> โอ้ อัดเสมอกันแล้วก็ให้มันยาวซ้ำกันเนาะครับ บางคนอัดบ่เสมอเนาะ นี่ครับตัวนี้มันเหลือ2สัตว์เนาะครับ เดี๋ยวอัดอีก นี่เนาะครับนี่ มันถึงเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเนาะ สิวัดให้เบิ่งเนาะนี่ยังจากวัดจากเส้นนี่ ยังมาถึงบ่ทันถึงเนาะครับ แล้วอีกซัดหนึงนี่เห็นบ่เส้นมันบ่ตรงเส้นตัวนี้มันบ่ตรงกันเนาะ มันสิอัดอีกเซตหนึงเนาะ ขีดเส้นซัดสุดท้ายเนาะครับ นี่เนาะครับเราอัดมาถึงเส้นสุดท้ายแล้วเนาะนี่ เส้นสุดท้ายที่เราขีดสากไว้ว่าเราสิเอาอัดจากนี้มาฮอดนี่ให้มันฮอด38เส้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาแถบของกันเลย นี่เนาะครับวิธีการวัดว่าเราสิอัดให้มันเสมอกันเนาะครับเนาะนี่ เราวัดจากหัวบล็อกตัวนี้มาฮอด38เนาะ ให้เราขีดเส้นไว้เนาะ นี่ผมขีดเส้นวัดกะว่านี่ เอาตัวนี้เป็นหลักเลยมาวัดใส่กับเส้นที่เราขีดตัวนี้ไว้ ก็เล็งใส่ท่อตัวนี้ปลายท่อตัวนี้ให้มันเสมอกับเส้นตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ ได้แล้วครับเส้นตัวนี้กับปลายท่อตัวนี้มันเสมอกันคือว่าโอเคแล้วเนาะครับเนาะ ต่อไปเป็นการอัดขี้เถ้าเนาะครับพี่น้อง ต่อไปเราใส่ขี้เถ้าเนาะครับพี่น้องสุดท้ายแล้วผมวัดให้เบิ่งแล้วเนาะวิธีการอัด โอ้ยวิธีการบอกว่าวิธีการที่เราสิอัดจะได้มันเท่ากันเนาะความยาว เฮ็ดคือผมเลยครับลองเบิ่ง ตัวนี้ขี้เถ้าผสมปูนปลาเตอร์เนาะครับสูตรของผม ขี้เถ้าผสมปูนปลาเตอร์ มันแข็งดีครับ เอาใส่ถุงยางกันเนาะใส่ถุงยางกันให้มันติดสากให้มันติดสาก ขี้เถ้านี่เป็นตัวหน่อยเนาะครับ เส้นเครื่องเครื่องเส้นเนาะครับเป็นไอ้หยังสอนโยเกิร์ต เราบ่ต้องอัดหลายอัดหลายมันบีบแห้งเนาะมัน เพราะขี้เถ้ามันละเอียดเนาะเราไปกดแห้งมันสิใหญ่เด้ ขี้เถ้าเราสิกดบ่หลายเนาะครับพี่น้องเอาแค่ถึงเส้นนี่ครับเนาะนี่เส้นนี้ เส้นอัดคือเก่าเลยครับแค่ถึงเส้นกับปล่อยเนาะครับ นี่ครับ เราปลดออกแล้ว มาถอดเบิ้งพร้อมๆกันครับ มันสิงามบ่ ทรายที่เฮาอัดแล้วเฮาอย่าไปเทปนกันกับทรายที่เฮาบ่ทันได้ผสมเด้อครับพี่น้อง นี่ เฮาอัดแล้วเฮาก็เทใส่ตัวใหม่ ตัวเก่าเฮาอย่าไปเทปนกันเด้ ออกมาแล้วครับท่านคลอดอย่างสวยเลย อันนี้หัวเสียหมองเนาะครับพี่น้อง นี่ ผ่านบ่นี่ งามเลย เลี้ยวอย่างงามเลยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมสิขอตัวไปล้างบั้งไฟก่อนเนาะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง